มาดูกันหน่อยสิว่าสมเด็จสมควรมีอะไรมั่งที่เราจะพิจารณา อันดับแรกที่หยิบสมเด็จขึ้นมาส่องดูก็ต้องดูพิมพ์ทรงก่อน ถูกพิมพ์ไหม เป็นพิมพ์ไม่เด๋อไม่ดา หน้าตาถูกต้องเกศถูกต้องลำคงลำแขนการวางแขน ฐานสามชั้น เส้นกรอบพิมพ์ โยตัดชิดขอบ แล้วก็ต้องมีที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องหาเส้นบังคับพิมพ์ ถ้าไม่มีเส้นบังคับพิมพ์นี่เสร็จเลย เสร็จเลย มีไหมองค์นี้มีไหม โอ้องค์นี้มีเส้นบังคับพิมพ์นี่ตัดเลยเส้นบังคับพิมพ์นี่ นี่ตัดนี่ นี่เส้นบังคับพิมพ์มาทางนี้ มาทางนี้ ทางนี้ อันนี้ตัดชิดเส้นบังคับพิมพ์แล้วผ่านตรงนี้ ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ก็มีเส้นบังคับพิมพ์แต่ตัดชิดฝั่งนี้ โอเค พิมพ์ทรงผ่าน เป็นหลังเรียบ เป็นหลังเรียบ โอเคทรงได้พิมพ์ได้มาดูเนื้อดีกว่าครับมาดูเนื้อเราพิจารณากันยังไง สมเด็จเป็นพระอะไรที่ใครๆก็ใฝ่ฝันนะครับใครๆก็ใฝ่ฝัน อยู่ที่ใครจะเข้าใจยังไง ผมส่องผมจะต้องหามวลสารนะครับมวลสารเป็นเม็ดเม็ดคล้ายๆเม็ดขาวๆขาวๆเหมือนแป้งครับเป็นแป้งเป็นก้อนอย่างเม็ดนี้นะครับอย่างเม็ดนี้ กล้องมันอาจจะซูมได้ไม่ชัดเท่าไหร่เนี่ยอย่างไม่ตรงหัวเข่านี่ตรงหัวเข่านี่ หามวลสารตรงนี้มีอยู่ในเนื้อถ้าผิวเปิดมันจะเห็นชัดครับผิวเปิดมันจะเห็นชัด แล้วก็จะหารอยไม้หลุดนะครับอันนี้รอยไม้หลุดเป็นยาวๆนะครับรอยไม้หลุด รอยไม้หลุดจะเป็นยาวๆแล้วก็รอยมวลสารหลุดนะครับหลุมๆพวกนี้รอยมวลสารหลุดนะครับการเซตตัวแล้วมวลสารหลุด พระองค์นี้มีการเคลือบ เขาเรียกว่าลักน้ำเกลี้ยงนะครับลักน้ำเกลี้ยงแต่ล้างออกแล้วล้างไม่หมดนะครับ เจ้าของเก่าเขาคงจะล้างมาพอสมควรแล้วครับแต่ก็ยังล้างไม่หมดผมก็ล้างออกไปเหมือนกันแต่ก็ยังล้างไม่หมดอยู่ดีนะครับมันฝังเข้าไปในเนื้อ ฝังเข้าไปในเนื้อพระ ดูหน้าท่านนะครับหน้าอย่างนี้เราจะไม่เห็นเส้นคอเราต้องมองส่องมาอย่างนี้เนี่ย ส่องมาทางนี้ข้างหลังนี่ครับส่องมาข้างหลังเนี่ย จะเห็นเส้นคอนะครับเห็นหูแล้วก็เห็นเกศนะครับเห็นเกศ เห็นเกศเนื้อเขาจะออกตุ๊บตับตุ๊บตับนะครับนี่ตามลักษณะ ที่ผมชื่นชอบนะครับสมเด็จนี่ชอบใครชอบมันนะ ชอบใครชอบมัน ดูหลังกันดีกว่าดูหลัง ก็จะเห็นรอย ย่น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  มัน รอยย่นย่น แล้วก็มีมวลสารนะครับมวลสาร มีมวลสารให้เห็น บางทีมวลสารมันเล็กมันกล้องส่องไม่ค่อยเห็นนะครับกล้องส่องไม่ค่อยเห็น แล้วก็มีรอยจานเขียนมันเขียนชื่อเจ้าของเก่าไว้แล้วก็มี เหมือนดำๆตรงนี้มีนี่เนี่ยมีเหมือนเม็ดรักที่มันเข้มอ่ะ เม็ดรักที่มันเข้ม บอกเลยว่าองค์นี้มันครับเพื่อนๆองค์นี้มันมาก เห็นแล้วสะใจ มันครับ